มาครับ ต่อมา มาต่อกันต่อ ลงแรงต่อ แรงลดเรื่อยๆเลย ไม่มีขึ้นเลย เสื้ออเว จะใช้สีนู้นเลย เราเอาสีขาว จบ ฟิตหัวตั้ง หัวตั้ง นี่เลย ไปปรับเป้ลงเลย เป็นปีกอะ โอ้โห เขาฟูบาซ่า เกือบฟูบาซ่านี่นะ เกือบเต็มทีม มาตั้งใจเล่นสักเกมหนึ่งไหม เกมสุดท้ายแล้วของวันนี้ <coughs> สายต่อโรดี้ เมสซี่ ฮาเมส พลิก ลาตาโร่ พลิก ปั่นเลย โอ้โห ไม่เข้าบอลแล้วก็ปั่นเลย เอาใหม่ ปั่นเลย ไม่เข้าบอลใช่ไหม สองที รอบแรกฮาเมส รอบสองเมสซี่ ชอบจังเลยบอลเนี้ย บอลแบบไม่บีบอะ บอลดักทางอะ เล่นง่ายสำหรับแผนผมอะ สายต่อเกมเจอแบบนี้ชอบ เกมไม่เพสซิ่งอะ เจอบอลเพสซิ่งเนี่ย เหนื่อยใจเลย ต่อบอลยาก อีกทีนึงอะ เบาไป กดปล่อยมือเร็วไปหน่อย นั่นแหละ ต่อไปให้ต่อเลย ให้ต่อเลย นั่นแหละ ให้เคาะมา เคาะมา นั่นแหละ เคาะไปก็เท่านั้น ยกแล้ว ยกแล้วลูกนี้ปัปเป้ โอ้โห อะไร รอตัวกองหลังมาดักไว้อยู่แล้ว บอลนี้บอลวันทูไม่ค่อยกลัว เราไม่กลัวบอลวันทู เราตาโล่ เรากลัวบอลโยนข้ามหัวอย่างเดียว เราไม่กลัวบอลวันทู บอลวันทูเราดักได้ เปิด เรา ไม่ได้พากเลย ไม่ได้พากเลย ตั้งใจเล่นไปหน่อย ต้องเอาชนะละ จะเอาแรงกลับมาให้ได้ เอาแรงพันหนึ่งร้อยกลับมาให้ได้ เฮ้ย อย่ากองหลังอย่าขึ้น อย่าขึ้นสูง เดี๋ยวโดน อย่าขึ้นสูง นั่นไงว่าแล้ว ห้ามเอาของหลังไปวิ่งไล่บีบ ให้เอาของกลางตัวรับ เป็นตัวไล่แล้วก็ให้ C A A M F ไล่แทน ของหลังต้องยืนปักหลัก man marking ไว้ เราต้องใช้ man marking บางทีก็เผลอหลุด เอาของหลังไปไล่ทีนี้แผงรับมันจะหลุดเลย จะหลุดตำแหน่งกันไปหมดเลย เวลาเขาเติมเขาจะเติมทะลุช่องเขาจะจ่ายง่ายเลย เจอแผนวันทูไม่ค่อยเท่าไหร่ นะผมจะจะใช้แบบ ตัวกลางรุกเป็นตัวไล่บอลแทน เขาเริ่มบีบแล้ว เลี้ยงไว้หน่อยช็อต เฮ้ย โดนคืน ดีเขาบังให้ บังกันเอง โอ้เกือบโดนช็อตนี้ ตั้งก่อน เปลี่ยนฝั่งเลย ไป มาแล้วครับ โรดิเกส ลาตาโร่ โอ้โห โดนดักนี้ เขาวิ่งลงมาพอดีเลยนะ โดนดีครับ ลาวตาโร่เร็วกว่าไหม เร็วกว่าไหม เรียบร้อย ลาวตาโร่ เขาพลาดให้เราเอง เรากดแล้วนะ สกิปไปแล้วนะ ถ้าเขาอยากดูก็ปล่อยเขา หลุด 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 ตั้งเกมก่อน เขาเริ่มไล่แล้ว เนี่ย เขาไล่อย่างเงี้ย เขาจะจ่ายบอลยากไง เพราะปีกเรามันเติมสูงอ่ะ เนี่ย อื้อหือ ไม่ชอบเลยบอลโยนอย่างเงี้ย ดักทางไม่ค่อยได้ ปีกเรามันเติมสูงบอกแล้ว มันจะจ่ายขึ้นยาก เราต้องค่อยๆตั้งเกมแผนเนี้ย แต่มีแผนอีกแผนหนึ่งที่แบบบุกปีกดีมากเลยนะ ปีกจะไม่เติมสูงมาก จะรอรับบอลแล้วก็พาบอลไป แต่แผนที่ผมใช้นี้ ปีกจะเติมสูงไปเลย สองศูนย์น่าจะชนะแล้วล่ะ แต่อย่าประมาท อย่าประมาท เม็ดที่สามมาได้ต้องมา ล็อกเข้ากลาง ล็อกเข้ากลาง เข้ากลาง เข้ากลาง เต็มข้อ ห้าเมตร ชอบมากเลยนะ นักเตะแบบประมาณห้าเมตร ฮาซา เล่นง่ายครับ คล่องตัวมีเยอะ โดนดิลูกนี้ ปัปเป้ นิดเดียวเอง จบครับ สองศูนย์ แพ้ไป เกมหนึ่ง สองเกม แพ้ไปสองเกม ยังไม่ขึ้นร้อย ต้องอีกเกมหนึ่ง ไปนะครับ มาใหม่คลิปหน้า